เออ
มันล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เออ
ตายเอานะคะเอออีนี่มันเวอร์
จะตายอ้าย
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายนะคะ พี่ๆน้องๆคนไหนดูแล้วอย่าเอาไปพูด หรืออย่าเอาไปทำตามนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่น ROV เช่นเคย วันนี้เราจะรับบทเป็น support damage นิดน้อยนะคะ มากับตัวแม่นะคะ นี่ เดินตัวใหญ่ไปแต่ไกลเลยอ้วนเวอร์ นะคะ
ตลกมาก
ตัวแม่เขาทำตัวแม่เอาเลย
ทำไม
เอากูเหรอ เอาเปล่าเอาเปล่าปลาตามนะปลาตามนะ เอายังไม่กลับเหรอยังไม่กลับเหรอเอายังไง ไม่กลับเหรอมึงเจ็บนะ
เรารีบฟาร์มให้เครื่องสองก่อน
นี่โดนจิกโดนจิกนะโดนจิกนะ โดนจิกนะโดนจิกนะโดนจิกนะ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ คอมโบจักรวาลหนึ่ง เอาได้เนี่ย
โอ้ย
เออ
มันล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เออ
ตายเอา
เห็นสิ่งนี้ไหมคะ รู้ไหมคะว่ามันเอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้ทำแบบนี้ค่ะ
ตายเอานะคะเอออีนี่มันเวอร์
จะตายอ้าย
ดอกกลับแล้ว
กลับแล้วดูตัวแม่วาบนะคะ
เหมือนกดชักโครกเลย
นะคะกลับมาผู้ดีเวอร์
เออ ผู้ดีเขาทำกันนะจ๊ะทำไมโอสู้ได้ด้วยหรอ
กลับนะ ไปแล้วนะคะตัวแม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วนะ
อยู่ได้ค่ะ
เลิศเลิศเลิศ ไบโอก็เหมือนจะสู้ได้นะคะเนี่ย
ได้ค่ะ อีซับไปแล้ว มาตบอะไรกู
เดี๋ยวซับยังอยู่กับมือเลยค่ะเมดนี่แหละไป
มันกำลังไปไง
คิวเลนทำอะไรอ่ะเอาได้หรอ ช่วยด้วยโอ้แรงเวอร์
ตีเถอะค่ะ
อ้าวช่วยด้วยช่วยด้วยทีนี้
อุ๊ย
ตัวแม่เอาเลยตัวแม่ทำได้ แฟดไปเอามันเลย
ตัวแม่เพิ่งใส่แฟดให้แฟดอะไรอ่ะ
ฟิกสิ ฟิกไปฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยกูใช้แฟดไป
โอ้ยมีเลือดเลยตัวแม่ทำไมมีเลือดอย่างนี้
หยอกมึงยังไม่มีแฟดเลยค่ะ
ก็กูใช้ไว้หนีแล้วไง
กูก็ใช้ไปแล้วอีเหี้ย ไม่โดน
มันเลย
ตายเก็บเลย แค่ตัวมันไม่เป็นตีอ่ะ
เลนล่างสู้ไม่ได้หรอ
สู้ได้ค่ะ
เออ ตายไหมล่ะ
ตาย
ต้นไม้ของพ่อสวัสดีค่ะ ต้นไม้ของพ่อสวัสดีค่ะต้นไม้ของพ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอะไรของมึงคะอะไรของมึงคะ อะไรของมึงคะ เจอเลย ว้าย ว้าว ว้ายรอดเวอร์รอดเวอร์ ตัวแม่ตัวแม่ถอยมา ตัวแม่
อีดอก ช่วยหน่อยสิ
โอ้ ฉันไม่มีอันตีเราเธอเหมือนได้ปะ อย่าลาคลิปนะ อย่าลาคลิป อีดีรีไปไหนเนี่ย
ไม่ได้หลับ ตัว
ไม่ใช่ดีรี่แครี่แครี่ไปไหนอีดอก
แครี่
ไม่ตัวแม่
ไป
ว้าว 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 ว้าว
จบ
กูก็ยังไม่รอด คิวเรนทำอะไร
ไม่มีอัน
เมียนตีแล้วบอกนะ
มีแล้ว บึ้ม
รอให้มันเลือดน้อยๆก่อนแล้วค่อย อยู่ เรียวมากำลังขึ้น ทางมึงอ๋อไม่ขึ้นละ นึกว่าจะขึ้นเสียใจนะเนี่ยนึกว่าจะขึ้นอ่ะ โอ้ยไบโอกูตายค่ะมัน
ปั๊มแตกไปก่อนเนาะ
เมืองอีนั่นเลือดน้อยแล้ว
ใส่เลือดหน่อย
เมดอ่ะ นะคะ
ตาย
จะแลกกันไปเลย
แต่ไม่ให้ไปฟิกเลย
กูก็ใช้อย่างเงี้ยแหละ เฟียวๆดีชอบ เล่นล่างสู้กันไม่ได้อีกแล้ววะ
ระวังแอตเทนก้า
ชิบหายแล้วกูตายแน่ โอ้ยคอมโบเฮีย
คือฉันปา skill หนึ่งไม่ได้เป็นไรวะเดี๋ยว เลนล่างขีดปะ
น่าจะไม่รอดหรอกเนี่ยอีเรียวมา
ไปไม่รอดแล้ว
เห็นปะ เจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะยังไงล่ะ แล้วไง แล้วไง แล้วไงแพ้ไหม วะ มุลาดมาอีดอก
กลับละ
กวดตัวตายได้เลยค่ะ ช่วยหน่อยได้ไหม มาช่วยกูหน่อยได้ไหมอาเลน
มา ต้องเจอค่ะ ไปเลยค่ะ บึ้ม
ไหน
อีดอกกูไม่ได้คิวเลยเหรออุตส่าห์สวยเมื่อกี้ โอ๊ยไม่โดนตลอดไม่โดน
กลับไปแล้ว มุลาดเรียนบ้านฉ่ำเลยอีดอก
ไม่ใช่มูหลาดไหมอะ
เอ้ย เรียวม้าพูดผิด
ทันเลยค่ะ อ้อมตีกูทำไม ไม่ จะ
มันอีดอก
โอ๊ย
ตายคู่ไหมล่ะ
ไม่ตายหรอกค่ะสวยขนาด
อยากตายก็ไม่บอกอีดอกมันเวอร์
ตัวแม่เขามั่นอยู่แล้วจ้า เป๊ะ
แต่ตัวแม่ไม่ค่อยได้คิวเลยค่ะเขาโดนลัดหมด
เอาไปเถอะค่ะ คิวฉันเป็น support ก็ได้ชด มาเล่นสวยๆ skin สวยๆพอละค่ะ
มันไปอีก
โอ๊ย
อ้ายไม่ เมื่อกี้มันแฟดปะ เอาไม่
โดนกระสุนตายอ่ะ
สึกตายอีดอก
จังไรมากดอก
อันตีสักหนึ่งแมตช์สิ
นี่มี10 วิ แต่ยังไงพวกมันก็ฆ่าได้อยู่แล้วแหละ
อยากไปฆ่าทีรี่ค่ะแม่
ทีรี่ที่แตก
เอาไหม
ไปเลย
หนีกลับไปเลย มันเหรอไม่ไทชีมึงตายแน่
ไม่ตายค่ะ
ไม่ไทชีมึงตายแน่
ไม่ตายค่ะ
ไม่ไทชีมึงตายแน่
ไม่ตายค่ะ อะไรหยอกเอียเลนหนีคนแรกเลยค่ะหนีกลัวเลยค่ะ ตัวเด็กไม่ได้
โอ๊ย สิงเลยค่ะสิงเลยค่ะ ไม่ ไม่
อุ้ยมันจะตายแล้วช่วยหน่อยอีดอก เอ้ย
ตายค่ะ
ปะวะตายเลย ชนะแล้วเนี่ย
อ้าว ไม่ชนะง่ายขนาดนั้นหรอก
อย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวกลัวอะไรเราดีลี่ตัวเดียวเออ
เออจบนะคะชนะแล้วนะคะ แกล้ง
ทำ